คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะต้อมมีแนวทางรวมหวยหุ้นวันที่ 5 มาฝากนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รอหวยฮานอยนะคะเดี๋ยวต้อมลงคลิปหวยหุ้นแล้วก็ลาวสตาร์เสร็จต้อมจะลงฮานอยต่อเลยเนาะวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะคะยังไงวันนี้ต้อมจะลงคลิปรัวๆเลยเนาะเรามาเริ่มดูตัวแรกของหวยหุ้นกันเลยนะคะมีเลข9เลข8เลข1 2 6 7แล้วก็0นะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเด่น2และเด่น6นะคะเลข2นะคะมี20ค่ะ27 28 29นะคะเลข6ก็มี60 67 68แล้วก็69นะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข1นะคะ มี10 12 18 19นะคะส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆข้างล่างตรงนี้เนาะ07 17นะคะ78 79แล้วตัวสุดท้ายก็คือข้างบนตรงนี้เลยนะคะ98ค่ะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ รวมทุกหุ้นนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงรอบดึกเลยเนาะแล้วก็ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข2รูดเลข6ค่ะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย